สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสถานการณ์การบวก และสถานการณ์การลบกันนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรื่องสถานการณ์การบวกและสถานการณ์การลบ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถวิเคราะห์สถานการณ์การบวกและสถานการณ์การลบได้นะลูกนะ ข้อที่ 2 หลังจากเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ มาสู่กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ไปดูกันเลยนะลูก กล้วยมีบทนิยามนะคะในการเรียนรู้วันนี้เพื่อเป็นหลักในการเรียนรู้นะลูกนะ วันนี้เราจะเรียนสถานการณ์นะคะ หรือเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวน มารวมกัน สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวก เราเรียกสถานการณ์ นั้นว่าสถานการณ์การบวกนะคะลูกอีกครั้งนะคะ จะมีเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันนะคะลูก สามารถเขียนแสดงประโยคนะคะ สัญลักษณ์การบวก เป็นสถานการณ์ของการบวกนะคะ และก็อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการเอาออกนะคะนึกให้ดีนะลูกนะ การเอาออก เปรียบเทียบหาส่วนที่ต่างกัน สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบ เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เดี๋ยวกล้วยทวนให้อีกครั้งนะลูก ถ้านำจำนวนมารวมกัน จะหมายถึงสถานการณ์การบวก แต่ถ้าเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่ให้ นำจำนวนนะคะมาเปรียบเทียบกันหรือเป็นการเอาออกนะคะลูก สามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบ หรือเป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ นี่คือบทนิยามของการเรียนรู้นะคะ ท่านนักเรียนนึกไม่ออกนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับมาดูนะคะ การนำเข้าสู่บทเรียนว่า สถานการณ์การบวกนะมีคำที่บ่งบอกว่าเป็นการบวกคือคำว่าอะไรนะคะ เช่นนำมารวมกันใช่ไหมลูก ส่วนนะคะสถานการณ์ของการลบคือการนำออกหรือเปรียบเทียบนะคะหาส่วนที่ต่างกันของจำนวนนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยนะลูกนะ มาถึงสถานการณ์การบวกกันนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะลูก โอ้ยมีภาพมาให้นะคะ มีภาพมาให้ ไปดู นะคะ กันเลยนะคะลูก ลุงเก็บฝรั่งได้ 25 ผล นะคะ ใครลุงเก็บอะไร เก็บฝรั่งได้เท่าไหร่ 25 ผล แสดงว่ารู้หมดเลยนะว่าเป็นใคร เก็บผลไม้อะไรมาจำนวนเท่าไหร่ แสดงว่าโจทย์ นี้เรียกว่าโจทย์กำหนดนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูโจทย์ต่อไปกันนะคะลูก ต้นกล้าเก็บได้มากกว่าลุง 15 ผลนะคะ ต้นกล้าเก็บได้มากกว่าลุง 15 ผล ใครต้นกล้าเก็บ นะคะ เก็บได้มากกว่านะคะ บอกมาเรียบร้อยนะคะ ว่าเก็บได้มากกว่าลุงกี่ผลด้วยนะคะ 15 ผลนั่นเองนะคะ แสดงว่าสถานการณ์การ ที่กำหนดให้มา นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าเป็น สถานการณ์การบวกหรือการลบ ฟังอีกครั้งนะลูกนะ ลุงเก็บฝรั่งได้ 25 ผล ต้นกล้าเก็บได้มากกว่าลุงนะคะ มากกว่าก็คือเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูก เพิ่มขึ้นแสดงว่าสถานการณ์ ข้อนี้ นะคะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ การบวกหรือการลบคะลูก มากกว่านะคะ มากกว่าคือคำตอบที่ได้ต้องเพิ่มขึ้น แสดงว่าเป็นสถานการณ์ของการบวกนั่นเองนะคะ จะได้ดังนี้นะลุงนะ ต้นกล้าเก็บฝรั่งได้นะคะ แสดงว่าต้นกล้าต้องเก็บได้มากกว่าลุงใช่ไหมลูก ต้องมากกว่าลุง ลุง 25 แสดงว่าคำตอบต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองนะคะ ไปดูประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ 25 บวกด้วย 15 นะคะ ของคุณลุง 25 เป็นตัวตั้งนะคะ ส่วน ที่มากกว่าของต้นกล้าก็คือ 15 นะคะ 25 บวก 15 คำตอบที่ได้ต้องเพิ่มขึ้นนะลูกนะ 5 นะคะ เราทำทีละหลักก็ได้นะลูกนะ 5 บวก 5 เป็น 10 ใช่ไหมลูกนะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ตั้ง 0 ทด 1 นะคะ ตั้ง 0 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 บวกกับไปทดมา 1 เป็น 4 แสดงว่าคำตอบที่ได้ก็คือตอบเท่าไหร่ลูก 40 นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะคะ มีเด็กผู้หญิง2คนนะคะ ไปเก็บดอกบัวมานะคะ ไปดูโจทย์กันเลยนะลูกนะ ใบบัวเก็บดอกบัวได้8ดอก ใครใบบัวเก็บอะไรเก็บดอกบัวได้เท่าไหร่8ดอก แสดงว่า นะคะ รู้หมดเลยว่าเป็นใครไปเก็บอะไรมาแล้วได้จำนวนเท่าไหร่แสดงว่าเป็นโจทย์กำหนดให้มากลุ่มที่1นะคะ ต่อไปไปดูกันต่อนะคะ ส่วนแก้วตาเก็บได้มากกว่าใบบัว18ดอกนะคะ ใครแก้วตาเก็บได้มากกว่า กี่ดอก 18 ดอกแสดงว่านะคะ เราทราบหมดเลยว่าเป็นใครเก็บได้มากกว่าด้วยนะคะ แล้วก็มากกว่าอยู่กี่ดอกก็คือ 18 ดอกนั่นเอง แสดงว่าเป็นโจทย์กำหนดให้กลุ่มที่2นั่นเองเก่งมากค่ะ ไปดูกันนะคะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามแก้วตาเก็บดอกบัวได้นะคะ ใบบัวเก็บได้8ดอกแก้วตาเก็บได้มากกว่าใบบัวแสดงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูกมากกว่า เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะการเพิ่มขึ้นนะคะแสดงถึงประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะต้องเขียนด้วยเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องมากกว่านะคะมากกว่า8และก็มากกว่า18นะคะ ไปดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะใบบัวเก็บได้กี่ดอกลูก8นะคะ8บวก18 18มาจากไหน18มาจากส่วนที่มากกว่าของนะคะที่แก้วตาเก็บได้นั่นเองใบบัวเก็บได้8นะคะรวมกับส่วนที่มากกว่าเพราะฉะนั้น แก้วตาต้องเก็บดอกบัวได้มากกว่า8นะคะ18บวก8 8บวก18นะคะเราสามารถสลับที่กันได้นะคะการบวกสามารถสลับที่กันได้นะคะ ให้เราเอา18ไว้ในใจแล้วก็ยกมา8นะคะยกมา8นิ้วแล้วเราก็ใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะลูกนะ18แล้ว19 20 21 22 23 24 25 26นะคะ แสดงว่าแก้วตาเก็บดอกบัวได้26ดอกนั่นเองนะคะ26มากกว่า8อยู่18นั่นเองนะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะลูกนะ ไปดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะคะ สถานการณ์ต่อไปนะคะเป็นแปลงปลูกผักไปดูโจทย์กันเลยนะลูก ขุนปลูกต้นหอมไว้15ต้น ปลูกผักกาดมากกว่าต้นหอม10ต้นมากกว่าแสดงว่าเป็นการเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูกนะคะเพิ่มขึ้นต้องเป็นสถานการณ์การบวกเราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ใช่ไหมคะก็ต้องเป็น15นะคะ15รวมก็คือบวกด้วย10นั่นเองนะคะ15บวก10เอา15ไว้ในใจนะคะนับต่อไปอีก10นะคะ นับต่อไปอีก10ก็ได้นะคะไปนับต่อ ทีละ10ก็ได้15แล้วก็เป็น25แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดลูกก็เอา15ไว้ในใจแล้วก็ยกมา10แล้วก็นับเพิ่มไปทีละ1นะคะลูกนะ15แล้ว16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นั่นเองนะคะตอบ25หรือไม่ลูกก็นะคะนับต่อ ทีนะคะทีละ10ไป1ครั้งก็ได้15แล้วก็เป็น25แล้วแต่ความถนัดของลูกนะคะ คำตอบที่ได้ต้องนะคะต้องมากกว่า15นะเพราะว่าต้นหอมปลูกไว้15ต้นผักกาดมากกว่าต้นหอมแสดงว่า คำตอบที่ได้ต้องมากกว่า15นะคะไปดูว่า คุณปลูกผักกาดกี่ต้นนะลูกนะ15บวก10เท่ากับ25ใช่ไหมคะ25เป็นจำนวนนับที่มากกว่า15แสดงว่าคำตอบข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะ ต่อไปมาดูสถานการณ์การลบกันบ้างนะลูกนะ มาดูนะคะ ข้อแรกกันนะคะ ไปดูโจทย์กันเลยนะลูกนะ มีนกแก้ว12ตัวมีอะไรมีนกแก้วจำนวนเท่าไหร่12นะคะเป็นโจทย์กำหนดหรือโจทย์บอกลูก เป็นโจทย์กำหนดหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโจทย์บอกนั่นเองนะคะ ต่อไป มีนกขุนทองน้อยกว่านกแก้ว5ตัว เขาให้เราเปรียบเทียบนะคะยังจำบทนิยามก่อนเข้าสู่บทเรียนได้ไหมลูกถ้าให้เราเปรียบเทียบหาส่วนที่ ต่างกันเราจะหาโดยวิธีการลบนั่นเองนะคะ มีนกแก้ว12ตัวมีนกขุนทองน้อยกว่านกแก้วอยู่5ตัวแสดงว่าคำตอบที่ ได้ต้องมี ค่าน้อยกว่า12นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องหาคำตอบโดยวิธีการลบนั่นเองนะคะไปดูสถานการณ์ กันต่อเลยนะคะลูกนะ หมายว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ มีนกขุนทองนะคะมีนกขุนทองเพราะฉะนั้นเราต้องตามหาจำนวนนกขุนทองที่น้อยกว่านกแก้วนั่นเองน้อยกว่าอยู่กี่ตัวน้อยกว่าอยู่5ตัว นะคะเราจะเอา5เป็นตัวตั้งได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเพราะ5น้อยกว่า12 5ลบ12ไม่ได้เพราะฉะนั้นนกแก้วนะคะเป็นตัวตั้งก็คือ12ลบ5นั่นเองนะคะลูก12ลบ5นะคะ ยกมา12นิ้วได้ไหมคะลูกเรามีนิ้วไม่ครบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้วิธีการนับต่อจากตัวลบแล้วไปถึงตัวตั้งแล้วให้เราหยุดนะคะแล้วก็ดูว่าเรานับไปจำนวนกี่ครั้งนะคะลูก5แล้วนะคะนับให้ถึง12แล้วหยุดนะลูกนะ5แล้ว6 7 8 9 10 11 12แสดงว่าเรานับไปกี่ครั้งลูกเรานับไป7ครั้งแสดงว่า12ลบ5เท่ากับ7นะคะ7เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ นกขุนทองต้องน้อยกว่านกแก้วใช่ไหมคะน้อยกว่าอยู่5ตัวแสดงว่า7เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะน้อยกว่า12 7น้อยกว่า12อยู่5แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะลูก มาดูข้อต่อไปกันนะคะ มาดูโจทย์เลยนะลูกนะ มีกวาง32ตัวมีอะไรมีกวางจำนวนเท่าไหร่32ตัวแสดงว่าเป็นโจทย์กำหนดให้มานะคะเพราะทำให้เราทราบเลยว่ามีสัตว์อะไรและก็จำนวนเท่าไหร่มาต่อกันเลยนะลูกนะ มีเก้งน้อยกว่ากวาง16ตัวเมื่อกี้มีกวาง32มีเก้งน้อยกว่ากวางแสดงว่า จำนวนที่เป็น กวางนะคะมากกว่าใช่ไหมลูก32มากกว่า เก้งน้อยกว่านะคะให้เราเปรียบเทียบนะคะจำนวนสัตว์ทั้งสองชนิด แต่โจทย์กำหนดมาให้แล้วว่ามีกวาง32มีเก้งน้อยกว่ากวางแสดงว่าเก้งต้องน้อยกว่า32ตัวเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ ที่เราจะเขียนก็คือต้องหาคำตอบโดยวิธีการลบนั่นเองนะคะถึงจะได้คำตอบที่น้อยกว่านั่นเองนะคะน้อยกว่าอยู่กี่ตัวน้อยกว่าอยู่16ตัวนะคะเขาบอกเรามาแล้วแต่เราไม่ทราบว่า จำนวนของเก้งนั้น คือกี่ตัวนั่นเองนะคะไปดูประโยคสัญลักษณ์นะลูกนะ เราเอาจำนวนของกวางเป็นตัวตั้งนะลูกนะแล้วก็นำนะคะแล้วก็ลบออกด้วยจำนวนที่นะคะน้อยกว่านั่นเองและจะได้ ผล นะคะผลลบเป็นจำนวนเก้งที่น้อยกว่ากวางนั่นเองนะคะไปดู การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเพื่อหาคำตอบกันนะคะ32ลบ16นะคะ เราจะยกนิ้วมา13 12นิ้วก็ไม่ได้เราจะนับต่อจาก16ไปถึง32เราก็มีนิ้วไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราช่วยกันหานะคะการลบทีละหลักนะลูกนะเดี๋ยวเราจะทำหลักหน่วยกันก่อนนะคะ เอาสีน้ำเงินและกันนะลูกนะจะได้เห็นชัดๆ2นะคะลบ6ได้ไหมลูก2ลบ6ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปกระจายหลัก10นะคะ3กระจายมาให้2นะคะมีอยู่3แต่มีค่านะคะ30กระจายไปให้นะคะ2เช่น1แสดงว่าตัวเองก็จะเหลือ2นะคะ ส่วน2นะคะ3กระจายมาให้1แต่เป็น1 10นะคะรวมกับตัวเองด้วยตัวเองก็คือ2กลายเป็น12นะคะ ทีนี้หาผลลบได้แล้วนะลูกนะ ก็จะได้12ลบ6นั่นเองนะคะ นับต่อจาก6ให้ถึง12นะคะ6แล้ว7 8 9 10 11 12แสดงว่า หลักหน่วยนะคะคือ6ใช่ไหมคะมาดูหลัก10กันต่อนะลูกนะ หลัก10จาก3เหลือ2 2นะคะ ลบ1ก็จะเหลือ1แสดงว่าคำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบเท่าไหร่คะ16นะคะ16เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะ16น้อยกว่า32อยู่16นั่นเองนะคะ16ก็คือจำนวนเก้ง แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเก่งมากค่ะลูกไปต่อนะคะ กับข้อต่อไปมาดูโจทย์กำหนดกันนะคะ แก้วตา นะคะแก้วตาเลี้ยงกระต่ายตัวเมีย22ตัว ใครแก้วตาเลี้ยงอะไรลูกเลี้ยงกระต่ายจำนวนแล้วบอกเพศมาด้วยว่าเป็นตัวเมียนะคะจำนวนเท่าไหร่ก็22ตัวนั่นเองนะคะแสดงว่าเป็นโจทย์กำหนด ให้มาหรือที่เรียกว่าโจทย์บอกนั่นเองนะลูกนะต่อไป เลี้ยงกระต่ายตัวผู้น้อยกว่าตัวเมีย9ตัว เลี้ยงกระต่ายตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียนะคะเป็นการเปรียบเทียบ แสดงว่าเป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ ตัวเมีย22เขากำหนดมาหรือเขาบอกเรามาว่าตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียน้อยกว่าก็คำตอบต้องลดลงใช่ไหมลูกนะคะแสดงว่าเราจะหาคำตอบโดยวิธีการลบนะคะเราไปดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะลูกนะ แสดงว่าเวลาโจทย์ถาม กระต่ายตัวผู้ใช่ไหมลูกเพราะ เขาให้มาแค่ว่าเขาบอกเรามาแค่ว่ากระต่ายตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียยังไม่ทราบว่ากระต่ายตัวผู้มีกี่ตัวนั่นเองนะคะไปดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะลูกนะแก้วตาเลี้ยงกระต่ายตัวผู้นี่คือโจทย์ถามนะคะแก้วตาเลี้ยงกระต่ายตัวผู้กี่ตัวนะคะ มาหาคำตอบนะคะลูกนะ เอา9ตั้งลบด้วย22ได้ไหมคะลูกไม่ได้นะคะเพราะ9เป็นจำนวนที่น้อยกว่าเพราะฉะนั้นตัวตั้งก็ต้องเป็น22ลบ9นั่นเองนะคะวิธีการหาคำตอบนะลูกนะนิ้วพอไหมคะลูก นิ้วไม่พอใช่ไหมคะแสดงว่าเรานะคะ หาคำตอบทีละหลักนะคะลูกนะบางคนบอกว่าโอ้ยนับต่อจาก9ถึง22ได้ไหมได้ลูกนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีนิ้วแต่ถ้าหนูมีก้อนหินหรือว่ามีหลอดดูดหรือว่ามีฝาขวดหนูก็จะ ใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะลูกนะ ต่อไปนะคะมาทำทีละหลักกันนะลูกนะ มาดูหลักไหนก่อนมาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ2 2ลบ9ได้ไหมลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นการกระจายนะคะ2หลัก10กระจายมาให้2หลักหน่วยเช่น1 10นะคะมี2 10ให้เพื่อนไป1ก็เหลือตัวเองก็จะเหลือ1ส่วน2เพื่อนให้มา10ใช่ไหมลูกรวมกับ2ตัวเองก็กลายเป็น12ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ12ลบ9ทีนี้นับต่อเลยนะลูกนะ9แล้ว10 11 12แสดงว่า หลักหน่วยคือเลข3นั่นเองต่อไปตัวหลัก10 1นะคะจาก2เหลือ1แล้ว1ไม่มีตัวลบนะลูกนะ ไม่มีตัวลบเพราะตัวลบมีแต่หลักหน่วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ดึงลงมาเขียนคำตอบที่ได้ก็คือ13นั่นเองนะคะ มาดูกันเฉลยกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ เก่งมากค่ะลูกมาดูมาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบกันนะคะ13เป็นจำนวนที่น้อยกว่า22แสดงว่าคำตอบข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะลูก เพราะฉะนั้นแก้วตาเลี้ยงกระต่ายตัวเมีย22ตัวตัวผู้13ตัวแสดงว่าตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียอยู่9นะคะ13น้อยกว่า22อยู่9เป็นคำตอบที่ถูกต้องสมเหตุสมผลนะคะลูกเก่งมากค่ะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะลูกนะ เป็นเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นการนำจำนวน มารวมกันนะคะ เราสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การบวก เราก็เรียก สถานการณ์นี้ว่าสถานการณ์การบวกนะคะลูก ต่อไปนะคะต่อมาถึงสถานการณ์ที่เราได้เรียนรู้กันไปอีกสถานการณ์หรือเรื่องราวหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นถึงการเอาออก หรือเป็นการเปรียบเทียบหาส่วนที่ต่างกันใช่ไหมคะลูกเราสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบใช่ไหมคะหรือเราเรียกว่าเป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะ นำความรู้ในคาบนี้ไปทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ใช่ไหมคะลูก มาดูภาระงานกันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่2นะคะลูกหน้าที่135และก็141นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยนะคะสามารถที่จะโทรมาสอบถามครูให้เพิ่มเติมได้นะคะลูกแล้วถ้าทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวนะคะของครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ